ท่านผู้ฟังครับกองทัพบกเผยแพร่ภาพคลิปเหตุการณ์ในการยึดคืนพื้นที่ภูมะเขือ ซึ่งเหตุการณ์การปะทะกันมันเริ่มขึ้นตั้งแต่เวลา 4 นาฬิกาวันที่ 25 กรกฎาคมนะครับในพื้นที่ภูมะเขือและก็พื้นที่ช่องบกจังหวัดอุบลราชธานีรวมถึงพื้นที่เขตอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์นะครับภาพคลิปวิดีโอที่กองทัพบกนำมาเผยแพร่และนำเสนอเป็นเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นจากปฏิบัติการของทหารไทยนะครับซึ่งอยู่ในระเบียบวินัยมองเห็นศักยภาพของทหารไทยในเรื่องของการแต่งกายการใช้อาวุธการสื่อสารนั่นก็คือการแสดงถึงความเป็นมืออาชีพของทหารไทยขณะที่ความแตกต่างมองเห็นได้ชัดเจนจากทหารนักรบรองเท้าแตะกัมพูชาทหารเขมรสถานการณ์ภูมะเขือตอนนี้กลายเป็นพื้นที่ที่ไทยตอนนี้มีการเชิญธงขึ้นสู่ยอดเขาเป็นหลักเป็นฐานแน่นอนนะครับกรมทหารช่างได้ไปทำฐานธงชาติและก็มีการเชิญธงชาติขึ้นสู่ยอดเสาเป็นที่เรียบร้อยสถานการณ์ภูมะเขือกลายเป็นพื้นที่สำคัญที่ไทยนะครับยึดคืนพื้นที่กลับมาได้หลังจากที่สูญเสียไปกว่า 10 ปีทหารเขมรยึดไปในช่วง 10 กว่าปีที่ผ่านมาและปฏิบัติการครั้งล่าสุดทำให้ไทยสามารถยึดคืนภูมะเขือได้นำมาซึ่งคลิปเหตุการณ์ที่กองทัพบกนำมาเผยแพร่ล่าสุด